สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมคนมันน้อยนะ เพราะว่าเอ่อผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ล่างๆนะครับ คนมันจะน้อยหน่อยนะ เวลาโหลดอะไรมันจะค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับอ่ะโอเค ช่วงนี้จริงๆมันมีเอ่อกิจกรรมสะสมงูตัวเนี้ย จะเรียกว่างูหรือหนอนก็ไม่แน่ใจนะ บางคนก็บอกว่ามันหนอนนะ เออแต่หนอนทำไมมันตัวยาวก็ไม่รู้ จริงๆผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ รวบรวมทั้งหมดเอ่อยี่สิบกว่าจุดอะนะครับ ที่ที่ไปเก็บได้นะครับ แต่ว่าเออมันจะมีบางจุดที่ผมเข้าไม่ไม่ได้นะครับนะในห้องรู้สึกจะเป็นห้องเก็บของของ Post Office ผมเข้าไม่ได้ก็กะว่าจะทำกิจกรรมก่อนนะครับ ให้เปิดห้องนั้นได้แล้วก็ไปเก็บเอ่อหนอนแดงอีกสามตัวนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำกิจกรรมตรงนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้ผ่าน quest ตรงนั้นเลยก็เลยยังไม่ได้อัดคลิปต่อนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมเก็บของก่อน เก็บเงินก่อนนะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวไกด์นิดนึงก่อนว่าแนวทางเล่นประมาณไหน เพราะว่าคือมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นมันมีสองเหรียญใช่ไหมจากเดิมมันมีแค่เหรียญเดียวใช่ไหมครับ คือเหรียญดอลลาร์เบอร์รี่ใช่ไหมพอตอนนี้มันเป็นมันเป็นสองเหรียญคือมันเป็นเหรียญ coin กับมันเป็นเหรียญดอลลาร์ Pixel แบบเนี้ยนะครับ คือ คือเวลาจะเล่นเนี่ยนะครับ มันต้องแบ่งเป็นสอง part เนาะนะครับ ก็คือ part ที่สะสมเหรียญ coin กับ part ที่สะสมเหรียญ Pixel นะครับ ซึ่งเหรียญ coin เนี่ย มันจะเอาไว้ใช้ในเกมเท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะนะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเมล็ด ซื้ออุปกรณ์ ซื้อไก่ ซื้อผึ้ง ซื้ออะไรเงี้ยนะครับ มันจะใช้เหรียญนี้เท่านั้นนะครับ แม้แต่ซื้อของใน Marketplace ก็ใช้เหรียญ coin นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญ Pixel เนี่ยนะครับ เราสะสมไปเพื่ออะไร เพื่อเอาไปเทรดนะครับ ไปเหรียญข้างนอกนะครับ ก็คือเป็นเงินที่เรา earn นั่นแหละในเกมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไป swap นะครับ ไปเหรียญอื่นๆ ออกไปข้างนอกได้นะครับเนาะโอเค เพราะฉะนั้นต้องแบ่ง part ประมาณนี้ คราวนี้เอ่อเดี๋ยวไปดูที่ส่ง quest กันนะครับ จริงๆ เพื่อนๆ หลายๆ คนคงรู้แล้วล่ะนะครับ ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ร้านขายของตรงเนี้ยนะครับ อ่ะคราวนี้เวลาที่เราจะได้เหรียญเนี่ยนะครับเหรียญอันแรกได้ง่ายหน่อยก็คือเหรียญ coin เนี่ยได้ง่ายหน่อยไม่ว่าจะเป็นเอาไปขายที่ Marketplace ก็ได้นะครับหรือว่าเรามาส่งที่ออเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ order board ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงเนี้ยนะนะมีอะไรก็ส่งไปนะครับโอเคนะนะครับเวลาเราส่งนะครับเราก็ดูว่าถ้าเกิดเราเราได้ของยังไงตรงไหนเนี่ยนะครับเราก็จะได้รางวัลอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมส่งให้ดูอันนี้ใช้ข้าวสามต้นใช่ไหมครับเกนโบนะครับเราจะได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับอ่ะนี่ผมมาซื้ออ่ะเกนโบนะครับนี่ตรงนี้สามต้นใช่ไหมครับถูกมากเลยนะสามต้นก็ประมาณสักเอ่อร้อยประมาณอ่าร้อยหกสิบห้าบาทร้อยหกสิบห้าคอยเนาะเออโอเคก็เอาแค่สามต้นพอนะครับอ่ะร้อยหกสิบห้าคอยนะครับประมาณนี้นี่เสร็จแล้วเราก็มาส่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเหรียญเหรียญจะเพิ่มขึ้นนะเหรียญคอยนะครับเจ็ดหกสี่ห้าเจ็ดนะครับเราไปส่งปุ๊บเดี๋ยวนะจะได้มา หนึ่งพัน นี่เห็นไหมครับได้มา หนึ่งพัน แล้วก็ตรงนี้ก็ขยับเป็น เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมครับอ่ะเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งก็คือการที่เราไปขายที่ที่นี่นี่ไปขายเราตั้งขายที่นี่เนาะนะครับเราก็ create ไปนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมุติเราตั้งขายแล้วเนี่ยนะครับคนอื่นเขาก็จะมาดูว่าเออเราขายอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับสมมุติอ่ะเดี๋ยวนะราคาเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่ตั้งตรงนี้นะครับก็คือหน่วยเนี่ยเขาจะเป็นเหรียญคอยนะครับโอเคนะคราวนี้อ่ะเหรียญ Pixel หายังไงเหรียญ coin นะครับเห็นไหมครับว่ามีวิธีการที่จะหาเนี่ยสองแนวทางแล้วนะครับคราวนี้เหรียญ Pixel เนี่ยหายังไงหาจากตรงนี้ครับนี่เรามาส่งที่บอร์ดตรงนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีรางวัลสุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมอันเนี้ยจะเป็นการส่งออเดอร์เสร็จแล้วเราจะได้เหรียญ Pixel มานะครับแต่ต้องดูดีๆนะครับว่าคุ้มไหมอย่างเช่นเนี่ยเขาให้ส่ง Ironite ถึงสามร้อยก้อนนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะนะครับแล้วไปดู Ironite เนี่ยก็ไม่ได้ถูกเลยนะครับสามร้อยก้อนเนี่ยนะครับจะได้แค่หนึ่งเหรียญ Pixel กลับมาแค่นั้นเองนะครับก็ลองดูนะว่าคุ้มไม่คุ้มอย่างไรนะครับอย่างเนี้ยผมไปส่งแครอทสิบต้นนะครับจะได้มาห้าร้อยเหรียญ coin ก็ไม่คุ้มนะก็เอาไปขายดีกว่าประมาณนั้นอ่ะอีกอันนึงที่ช่วงนี้เนี่ยนะครับเราตัดต้นไม้ไม่ค่อยทันชาวบ้านเขาเลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ นะครับ คนเนี่ยแห่ไปตัดต้นไม้กันเยอะมาก เนื่องจากว่าตอนนี้ softwood เนี่ยนะครับ คนซื้อเอามาส่งกันเยอะมากๆเลยนะครับ และจะได้เหรียญนะครับ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แบบนี้นะ แต่ว่ามันก็สุ่มกันไปนะ เรื่องของรางวัลตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู softwood ในตลาดกันนิดนึง ไม่แน่ใจมีคนขายป่ะนะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้มีคนต้องการเยอะมากอ่ะ softwood ขายสิบนะครับ ขายสิบ แต่ว่าเราไปตัดทีนึงมันได้เยอะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปตัดแป๊บหนึ่งอ่ะได้ได้สิบใช่ไหมครับเออมาดูตรงออเดอร์นะ นี่ใช่ไหม ถ้าได้สิบแล้วอ่าห้าสิบนะครับ คูณไปก็ห้าร้อยนะครับ ถ้าเราซื้อในซื้อในตลาดมามาส่งไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มนะ ขาดทุนนะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยไปตัดเองซะเยอะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เดินไปดูก่อน ไปตามแลนด์ต่างๆเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเหลือให้ตัดนะ เดี๋ยวผมพาจะเอ่อพาไปตัดด้านล่างแล้วกันนะครับ ตรงจิวอ่ะ อันนี้น่าจะตัดได้ทุกคนนะครับ คือตรงแลนเนี่ย ตรงแลนเนี่ยนะครับ เราจะต้องให้ต้นไม้มันโตก่อนนะครับ ซึ่งพอตอนนี้นะครับ มีคนอื่นตัดต้นไม้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้องรอให้โตใช่ไหมครับ รอโตแล้วเราถึงจะไปตัดได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาแย่งเราตัดอีก เราก็ต้องรอต่อไปอีกนะครับนะส่วนตรงนี้เนี่ยมันมันก็ต้องรอโตเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมตัดให้ดูก่อนนะ เนี่ยต้องฟันกี่ทีอ่ะหกทีใช่ไหมอ่ะปึ๊บใช่ไหมครับอ่ะเสร็จแล้วปึ๊บอ่ะเนี่ยแล้วเราได้มาเดี๋ยวดูเราได้เท่าไหร่ เราได้สิบหกเลยนะ คือถ้าถามว่าได้เยอะไหมเออผมว่ามันได้เยอะอ่ะได้ยี่สิบนะครับเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่สามสิบหกเหรอถือว่าเยอะมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะปึ๊บเนี่ยอันนี้ได้มาตอนแรกจะได้มาเท่าไหร่ได้มายี่สิบอ่ะสมมติเราตัดอีกนะได้มาอีกสิบหกนะเป็นสามสิบหกซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้คนเนี่ยแห่กันไปตัดต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้สะสมเยอะเท่าไหร่นะคือตอนนั้นน่ะตัดไว้ไม่รู้ทำอะไรก็คือตัดไปเรื่อยๆแหละนะครับแล้วก็มีมีเยอะพอสมควรนะครับตอนนั้นตัดเล่นๆนะก่อนที่มีการอัปเดตนะก็คือสะสมไว้เฉยๆนะครับปรากฏว่าสะสมไปสะสมมามันเยอะมากนะครับแล้วก็บังเอิญว่าพอเจออัปเดตแพทนี้เนี่ยปรากฏว่าได้เอาไม้มาส่งเลยไม่ต้องไม่ต้องไปแข่งตัดกับใครเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะหมดแล้วนะครับโอเคเอ๊ะเดี๋ยวผมผมเหลืออันนี้อันหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้ช่วงนี้ก็เลยมีแต่คนตัดต้นไม้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน อันไหนดี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง รู้สึกจะมีต้นไม้ ตอนแรกเขาบอกมีปะ ผมไม่ชัวร์นะว่ามีต้นไม้ปะนะ แต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอะมีนะ แต่ว่ามันไม่มี มันไม่เหลือให้เราเนี่ยเนี่ยเห็นไหม คือต้นไม้เนี่ยเราตัดไม่ได้นะ มันต้องรอโตนะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟันให้ดูนะ เห็นว่ามันกดไม่ได้ครับ เห็นปะ คือคนเขาแย่งชิงตัดต้นไม้หมดแล้วเนี่ย เราเดินดูดิ ไปเดินดูตามแมปต่างๆก็ได้ครับ ไม่มีละนะครับ ไม่เหลือ เนี่ยเห็นไหมต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่เหลือละ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ของตกแต่งนะครับ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปที่ แทบจะเป็นแลนด์หลักเลยนะ สองสี่เจ็ด เนี่ยของผม แล้วก็ เออ ช่วงนี้สังเกตนะครับว่าแต่ละแลนด์มีคนค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับ เมื่อ เมื่อสักครู่แลนด์ของคนไทยนะ นะครับ ที่เป็นแลนด์ฟ้า แลนด์ของคนไทยนะ ก็คึกคักมากขึ้นนะ ตอนนี้ผมก็เก็บไข่ไก่ด้วย นี่ผมยังไม่ได้เช็คอันนี้เลย ว่าราคาที่ตลาดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาในตลาดเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะ จากเดิมเป็นเหรียญเบอร์รี่ใช่ไหมครับ พอมันเป็นเหรียญ Pixel เนี่ย ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวนะ แป๊บนึงผมดูก่อน แบบนี้ไม่น่าจะมีต้นไม้นะ อันนี้เขาเอามาตกแต่งนะ นี่นี่มีต้นไม้ตรงนี้ โอเค แต่ว่ามันตัดไม่ได้นะ นะครับ ดูดิ โดนตัดไปหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือละ โอเคครับ ตอนนี้อัปเดตใหม่นะครับ ตัวออเดอร์นะครับ ก็คือส่งได้เรื่อยๆนะครับ จริงๆแนะนำให้ส่งนะ เพราะว่าคือหลักๆนะ ผมอยากให้สะสมเหรียญ Pixel ไว้เพื่อเป็นการ earn นะครับ เราจะได้ไป เอ่อ swap เหรียญแล้วก็โอนออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คือปกติมันจะขึ้นมา เก้า ชิ้นใช่ไหม อย่างเงี้ย มีอยู่ เก้า อย่างใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ส่งเลยอะนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไม่ส่งเนี่ย มันก็ยังจะค้างอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เราส่งเพื่อให้มัน generate อันใหม่ขึ้นมานะครับ และเราจะลุ้นอันนี้ ลุ้นเหรียญ Pixel ครับ อย่างเงี้ยผมส่งไม่ไหวนะครับ คือมัน สามร้อย ชิ้นเลยอะนะครับ แล้วจะได้แค่หนึ่ง Pixel เองอะ อันนี้มัน มันไม่คุ้มนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็ใช้น้อยนะครับ มัน มันสุ่มมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลุ้นนะครับที่มันใช้น้อยๆเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งอันนี้ต่อ เดี๋ยวผมดูก่อนอันไหนส่งได้บ้าง ไม้จริงๆอ่ะมันส่งได้แต่มันได้น้อยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ดีกว่า เอาข้าวอีก เดี๋ยวรอวันที่สิบเก้าเนาะนะครับ น่าจะมีอะไรมากขึ้นแหละนะครับ รอลุ้นอยู่นะครับ เหรียญ Pixel น่าจะ ผมไม่แน่ใจว่าวันแรกๆเนี่ย เหรียญจะขึ้นไปหรือเปล่านะ หรือว่า หรือว่าลงก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันมีคนที่สะสมเหรียญ Pixel ไว้เยอะพอสมควรนะครับ พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เหรียญ Pixel เนี่ย บางคนก็ขายเลย พอเปิดมาปุ๊บก็ขายเลย เดี๋ยวรอดูนะ สี่นาทีนะ พอขายปุ๊บแล้ว มันจะทำให้ราคามันร่วงไง ไก่ตัวนี้ ไก่ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมไปได้มาจากที่ Post Office นะครับ ของฟรีนะ ผมยังไม่ได้ไปเอาเลย ไอโรไนท์ สองแปดแปด เฮ้ย จริงๆผมส่งได้นะ มัน สามร้อย ชิ้นนี่ มันเหลืออยู่อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปซื้อ เดี๋ยวนะ ผมไปดูไอโรไนท์ก่อนนะ คือผมทำเหมืองแล้วมันมีอยู่ในตัวเนี่ย สองร้อยแปดสิบแปด ชิ้น ขอดูก่อนราคาเท่าไหร่ อืม ราคาชิ้นละ ยี่สิบสาม เลยนะ จริงๆ ถ้าขายขายได้เยอะมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมคำนวณก่อน กดเครื่องคิดเลขก่อน สองร้อยแปดสิบแปด สมมติคูณกับ ยี่สิบสาม เนี่ย โหได้ หกพันหกร้อย เลยนะ หกพันหกร้อย เลยนะครับ เยอะมากเลยนะ แต่มันจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยไอ้เรื่องของราคา Pixel เนี่ย เหรียญ Pixel โทษที เหรียญ Pixel ที่มันเป็น reward อยู่ตรงนี้เนี่ย คือมันไม่ได้มีกำหนดตายตัวณปัจจุบันนะ เพราะมันประเมินค่าไม่ได้นะครับ คือถ้าไปเทียบกับว่า เฮ้ย เทียบเป็นเหรียญ coin เท่าไหร่เนี่ย มัน มันยังเทียบไม่ได้ เพราะบางครั้งเนี่ย รางวัลมันเยอะ บางครั้งรางวัลมันน้อยนะครับ คือความหมายรางวัลเยอะรางวัลน้อยเนี่ย มันอยู่ที่ต้นทุนตรงนี้นะครับ เราเทียบว่า เอ้ย ถ้าต้นทุนเท่ากัน แล้วรางวัลเนี่ยที่ได้มามันคุ้มกับ กับเหรียญ coin ไหมอะไรเงี้ยนะครับ คือบางครั้งมันเอามาเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้มันเปรียบเทียบกันไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าต้นทุนที่จ่ายในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยเท่ากันเลยนะ มันก็เลยยังเทียบไม่ได้ คนก็เลยยัง ยังประมาณค่าปัจจุบันเนี่ยของ Pixel เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ต้องรอลุ้นวันที่ เอ่อ วันที่ สิบเก้า นะครับ ที่จะมีการเทรดเหรียญนะครับ แล้วเดี๋ยวได้รู้กันว่าราคาตลาดที่มันควรจะเป็นมันเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วพึงพอใจ แต่ณ ณ ณ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เหมือนเป็นการพึงพอใจมากกว่าที่จะจ่ายหรือไม่จ่ายตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยผมก็ไม่ติดนะ คือจริงๆผมซื้อมาอีกสัก สิบสอง ก้อนแล้วก็จะครบแล้วใช่ไหมครับ ก็มาส่งก็สะสมเหรียญ Pixel ไปประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราเล่นแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ก็เอาตามที่เกมกำหนดก็ดีครับ ก็สนุกนะครับ ไม่ได้คิดกำไรอะไรมากมายนะ เออ เดี๋ยวนะผมไปดู ตัวนี้ก่อน Iron Bar นะครับ หรือ Ironite Bar เนี่ย ถ้าเราทำเนี่ยนะครับ เราจะขายได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อืม เดี๋ยวผมสะสม เอ้ย ผม ผมแลกเลยดีกว่านะครับ จริงๆไม่ค่อยคุ้มหรอกนะครับ ไม่ค่อยคุ้มหรอกนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า ถือว่าณตอนนี้นะครับ ยัง ยังไม่เข้าตลาดดีนะครับ เหรียญ Pixel เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอาสะสมแล้วกันเนาะ เราเล่นแบบไม่คิดอะไรมากนะครับ ก็อีก สิบ สิบสอง เหรียญ เออ อีก สิบสอง อัน สิบสอง ก้อน โอเคนะครับ จ่ายไป สองเจ็ดหก ก็ไม่ได้เยอะมากครับ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ โอเค แต่ผมอยากสะสมเหรียญ Pixel นะ นี่ ผมกดส่งปุ๊บ นี่ครับ เข้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มี เก้าสิบ แล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญเบอร์รี่นะครับ ราคากำลังร่วงนะ แล้วก่อนอันนี้ราคาขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ขึ้นไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ราคาร่วงติดต่อกันกี่วันละ วันสองวันละนะครับ เพราะนั้นใครมีเหรียญเบอร์รี่รีบ รีบแลกนะ รีบเปลี่ยนไปเป็นเหรียญอื่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้ราคามันจะลงลงลงไปเรื่อยๆแล้วนะนะครับ ถามว่ามีโอกาสขึ้นไหมอืม ด้วยการที่คอนเซปต์คือเหรียญกำลังจะออกจากเกมไปนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญมันน่าจะลงไปเรื่อยๆแหละนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเหรียญมันขึ้นเนื่องจากว่า เอ่อ เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากเหรียญ เหรียญเบอร์รี่ไปเป็นเหรียญ Pixel ได้ใช่ไหมครับ อืม มันก็เลยขึ้น คนก็เลยรีบสะสมอะไรเงี้ยนะครับ ทำ มันทำให้มีแรงซื้อเยอะนะครับ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไป แต่ตอนนี้นะครับพอมันจะหมดเขตแล้วนะครับ เหรียญมันก็เลยร่วงนะครับ มีแต่คนเทขายเนาะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอ๊ะ อันนี้ก็มีคนขายใช่ไหม ผมเห็นอยู่ แป๊บหนึ่งนะ ผมอยากรู้เท่าไหร่ ห้าสิบ อืม โอเคอยู่ หลายคนบ่นนะครับ เรื่องของการอัปเดตใหม่เนี่ย คือไม่รู้จะ earn ยังไง แล้วก็พอ พอเป็น Scholar เนี่ย ยิ่ง ยิ่งยากเลย เพราะว่าปกติ Scholar จะเล่นหลาย ไอ ดี ใช่ไหม ห้า ไอ ดี บ้าง สิบ ไอ ดี บ้าง อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พอตอนนี้ปุ๊บ ไม่รู้จะ จะไปยังไงต่อ จะส่งออเดอร์ยังไง จะต้องทำ quest อะไร แล้วก็จะต้องสะสมเหรียญอะไรอย่างเงี้ย คือมันไปไม่ถูก เมื่อก่อนมันจะมีแค่เหรียญเดียวใช่ไหม ตอนนี้มันมีสองเหรียญปุ๊บ ไม่รู้จะ จะเริ่มต้นไง คือ คือสมมุติมีทั้งหมด สิบ ไอ ดี อย่างเงี้ย มันเล่นไม่เหมือนกัน เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกันไง ตรง order board ตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะ บางครั้ง เฮ้ย เราสะสมอันนี้ บางครั้งเราไป เราจะแลกเป็นเหรียญอื่น เหรียญ Pixel แล้วก็ของที่เรามีอยู่อ่ะ อาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ มันก็เลยเล่นแบบไม่เป็น pattern เดียวกันนะครับ แต่ถ้าคนที่เล่น ไอ ดี เดียวอย่างผมเนี่ย ผมเล่น ไอ ดี เดียวเนี่ย ผมรู้สึกผมชอบนะ พอรู้สึกว่า เฮ้ย มันคือเกม มันคือ มันคือเป็นเกมจริงๆ ที่เราจะต้องอยู่กับมัน เล่นกับมันนานๆนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรในเกมเยอะขึ้นนะครับ เรา เราจึงจำเป็นต้องอยู่กับมันนานขึ้นนะครับ เออ แล้วก็ที่สำคัญคือตอน อย่างก่อนหน้านี้เนี่ย ทุกคนจะไปคำนวณกันว่า เฮ้ย ปลูกอะไรคุ้มที่สุด หรือทำอะไรคุ้มที่สุด บางคนบอก เออ ไปทำเหมืองไม่ค่อยคุ้ม ไปเลี้ยงไก่ก็มันตายได้ก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับ ผึ้งก็เหมือนกัน แล้วก็ไปเน้นการปลูก ปลูกอะไรที่ดีที่สุดก็เป็นปลูก Water Mint ใช่ไหมครับ ในก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นไอ land ที่เป็น land สีฟ้าเนี่ย โอ้โห คนจะไปทำเยอะมากเลย แล้วก็ปลูกแต่ Water Mint มาขาย เอ็น พี ซี อย่างเดียวเลยนะครับ มันก็เลยไม่เกิดความหลากหลาย แต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ บางคนก็เน้นปลูก ปลูก เอ่อ พืชอย่างเดียวเลย บางคนก็เน้น เอ่อ ทำเหมืองอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็เอาแร่มาขายใช่ไหมครับ แล้วก็บางคนก็ อ่า ไปเน้นการทำอาหารบ้าง เอาเพื่อต้องใช้ energy ใช่ไหม เพราะณ ปัจจุบันเนี่ยคาดว่าต้องใช้ energy เยอะมากในการเล่น คนก็ไปทำอาหารมาขายนะครับ บางคนก็เลี้ยงผึ้งนะครับ เอาน้ำผึ้งมาขาย บางคนก็ไปเลี้ยงไก่ เอาไข่มาขายอย่างเงี้ย คือมันกลายว่าตอนนี้มันมีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ อันเนี้ยทำให้ตัวเกมมันสนุกมากขึ้นนะ แต่ถามว่า เฮ้ย แล้วเราอ่ะอยากเล่นทุกสายได้ไหม จริงๆมันเล่นได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ครับ Energy มันมีอยู่อย่างจำกัดนะในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นคนเราถึงไม่สามารถที่จะเล่นได้ทุกสายได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเล่นทุกสายเนี่ย กว่าเราจะเก่งเนี่ยนะครับ มันช้า ถามว่าทำไมมันต้องเก่งด้วย พอเราถึงเลเวลระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะ drop item ได้ดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำเหมืองเนี่ย แล้วเราถึง อ่า เลเวล เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่าเลเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทำเหมือง อ่า ตอนนี้ของผมเลเวล แปด ใช่ไหมครับ ผมจำไม่ได้น่าจะเลเวล ห้า หรือเลเวล เจ็ด หรือเลเวล สี่ เปล่า ผมจำไม่ได้นะ ก็คือพอเราถึงเลเวลนั้นเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย เอ่อ มีโอกาส drop อ่า ดินเหนียวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อดีไง เหมือนไก่เหมือนกันนะครับ ไก่พอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ตอนแรกเราจะ drop แค่ไข่ไก่แบบนี้ใช่ไหม แต่พอนั่นน่ะนะครับ เราจะ เราจะสามารถ drop เอ่อ drop ไข่แบบนี้ได้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่นี่ไข่แบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเล่นแบบสายใดสายหนึ่งไปนะครับ อันนี้คือข้อดีเนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับสำหรับเกมนี้เนาะนะ ก็กลายว่าผมผมชอบนะ การอัปเดตครั้งนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรมีอัปเดตอะไร เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตมาบอกแนวทางให้ฟังแล้วกันเนาะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนละกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ